แม่กินข้าว
ทานข้าวด้วยกันครับผม
ข้าวก่อนเลยก่อนจะไป
กินข้าว
นี่หนูเชียร์ให้ชิมขนมหนูหน่อยอร่อยมากพี่
ไม่เป็นไรจ้ะ กินแน่นอน
ก็ก็กิน
กินข้าว
อ๋อ วันนี้มีขนมมาฝากอีกแล้ว
คุณลุงในสดอร่อย
ก็อร่อยที่นะข้าวผมก็อร่อย
แม่ ขอให้แม่ให้ร่ำให้รวยนะ
เชื่อค่ะ
เออขอบารมี
พักผ่อนซะมั่ง
สาธุ
ให้แม่ให้ร่ำให้
นะ
ค่ะ
รวยถูกหวยแข็งแรงนะแม่
เดี๋ยวเป็นลม
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ให้แม่พ่อพ่อแม่ขนมมาให้พ่อจ๋า
ทำมาใหม่ๆเลย
มีแต่คนห่วงพี่โอ้
แม่ขนมมาให้ให้แม่รวยๆให้แม่แข็งแรงนะพ่อนะ
ฮะ
มาขอพลังพ่อพ่อเอกหน่อยไม่ค่อย
มีแต่คนห่วงแล้วยังไม่เป็น
ไปขอไปเกาะ
สบาย
กำลังใจให้เขาได้ไง
ไปเกาะ
เดี๋ยวจุดธูปไหมแม่
ครับผม
เราจะทิ้งเขาไปเหรอ
ไปจุดธูปกันนะ
ฮะ
จุดธูปก่อนแม่ไหว้ปู่ประกรรมก่อน
ไปเนี่ย
อันเนี้ย เดี๋ยวจะพาแม่ไปไหว้ปู่ประกรรมก่อน
พี่มานาวันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมนะพี่
เค้กกล้วยหอมครับผมขอบพระคุณมากมากเลย
ไปแม่พาไปไหว้ปู่ประกรรม ไป
ข้าวเลยน้องน้องสาว
วางนี่เลย
ไปแม่ไปไหว้วางนี้เลย
เดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะกลับกันแล้วเห็นว่าจะเป็นวันวันจันทร์เลยชวน
แม่หนูมา
อ่ะขนมเจ้าดังมาอีกแล้วเอาขนมให้เราถาดหนึ่ง
ไม่หนูเอามาเดี๋ยวแม่เอากลับเองด้วยได้เลย เอาไปเลย
ใส่บาตร
เอาไปเลย
ทุกเช้าเลย
เอาไปทุกอย่างหนูมาจากบ้านแล้วพอดี โมจะทำนู่นนี่นั่นแล้วเอามากองแม่ผูกถุงไว้มันก็เลยอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มันเลยอับไออับใช่ใช่
มันร้อนอ่ะแม่ เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาแม่ไปไหว้ก่อน
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวลูกจะเอาถุงมาให้
ไหว้ไหว้พระกันก่อน
ไปไปไปไหว้ก่อนมามาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาถุงใส่ให้
ทูบทูบ หนูก็
เยอะ
เดี๋ยว พลาดจ้ะ
ไม่เป็นไร
เราจะเห็นใบบัวสีเขียว
ไม่เป็นไร
จะ
ก็
แม่พูดถึงจะหก
มาใน วันนี้ขายของนะครับ
วันนี้ไม่ได้ขายพี่หนูเป็นหวัดลงคอแ
เฮียทูบ
อืม
ต่ตรวจหมดแล้วนะไข้หวัดใหญ่สายกี่สายพันธุ์ก็ไม่เป็นเป็นหวัดธรรมดา
ทูบอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
ก็เลย ทูบอยู่ข้างใน
เห็นมาค่ำเลย
ก็เลยทำเค้กกล้วยหอมมาฝากเพิ่งเสร็จเลยพี่
อ๋อเพิ่งเสร็จเลยใช่ไหมโอ้ร้อนๆอยู่เลย
เสร็จแล้วก็มาเลยเนี่ย
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น ก็ทานได้พรุ่งนี้อีกทั้งวันเลยค่ะพี่วันนี้ก็ทานดูก่อนอร่อยอร่อยพี่
<laughs> อ๋อได้สองวัน ครับผม ขอบคุณครับ
รับรองเนยสดหอมๆเลย รีบวิ่งมาแม่บ่นอยู่เลยเย็นแล้วเนี่ยเขาจะ
ฮะ
บอกทานทานยังไงก็ทาน
อ๋อทันอยู่แล้วฮะเพราะว่าที่นี่
อืม
ยูทูบเราอยู่ตลอด
อ่าแต่แม่
ถ้า
เนี่ย
ครับผม
ต้องให้รางวัลที่หนึ่งเลยคนเนี้ย
<laughs> พี่วนาคลิปเยอะ
ครับผม
เออ
เป็นอย่างไรบ้าง
แม่บอกขยัน
ดีขยัน
ฮะ
พี่วนาขยันไงคลิปพี่
ดีดี
นี่นี่เยอะลูกกำลังเรียนฮะ
วนา
โอ้จ้ะ
ก็เลยต้องขยันหน่อยนึง
หนูเพิ่งส่งหลานจบเพิ่งทำงานเดือนที่แล้วพี่
อ๋อ
วิศวะโอ้โหจบงอมเลย
เออนั่นแหละ
งม การศึกษาคือการลงทุน
ใช่
เนี่ย
ค่าเทอมแพงมากเลยที่
หนูอะเบียดกันมันก็เลยแน่นเกิน
ขนาด
ชลบุรีอะ
ไป
ครับ
ขนาดเป็นของรัฐนะพี่
อืม
เอ่อเกษตรวิทยาเขตศรีราชาเนาะ เหมาจ่ายเลยอ่ะสองหมื่นห้ายังไงก็สองหมื่นห้าเรียนมากเรียนน้อยก็สองหมื่นห้า
ครับ
แต่ก็ดีเราก็ไม่ต้องจ่ายอะไรอีก
แต่มันเรียนนิดเดียวมันก็ไม่ถึงสองหมื่นห้ามันก็ต้องสองหมื่นห้าไง
เราก็เก็บทีเดียว
เออ <laughs> อ่า นี่ฮะ
แม่เขาบ่นอยู่เลยว่าจะเย็นพี่ลินนอนนี่อีกคืนเหรอคะ
แม่ไปจุดตรงนู้นก่อนไหว้ปู่ย่าก่อนเนาะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมาไหว้ปู่ทวดแล้วเดี๋ยวมาไหว้พระแม่เจ้าคุณหนู
นี่ฮะ มาก็ต้อง มาไหว้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อน ก่อนคุยกัน ก็ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจเนาะ
โอ้แม่
ทำเค้กกล้วยหอมขนมเจ้าดัง
พรุ่งนี้พี่ลินหนูบอกหนูบอกว่าไงรู้ไหมหนูทำเค้กอ่ะ
ที่ ครั้งก่อนเอาขนมปังมาให้เรา
เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกันเนาะไม่เคยเจอกันเลยกับพี่ลินเจอแต่พี่พี่นก ก็ยังบอก ว่า อืมเค้กจะทันให้พี่เขาได้กินบ้างไหมเนี่ยเอาหน่อยถ้าถ้าได้ถ้าทันได้กินนะบอกแสดงว่ามีบุญสัมพันธ์เลย
เนาะ
แล้วพี่ยังไม่กลับเลย
ยังเพราะว่า
เพราะปกติเพราะอย่างเขาวที่แล้วยังกลับตอนบ่ายๆอยู่
ครั้งนั้นที่หนูกลับบ่ายเพราะว่าอะไรมีงานที่วันนี้เราตั้งใจว่าแลกเวรแลกอะไรมาแล้วก็เคลียร์เวรหมดแล้วกลับมืดๆได้มาก็ต้องเป็นกำลังใจช่วยกันอะไรกัน เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะแม่เนาะ ตัวขอคนหน่อย แม่เห็นว่างามไหมก็เอาดอกบัวดอกบัว
เห็นบอกจัดอย่างนี้เลยใช่ไหม น้องที่รู้จักกันเขาบอกว่าให้
นี่ครับก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ตอนนี้ พี่ดินก็ เป็นที่รู้จักของทุกคนที่มานะครับ ก็ จะแนะนำเป็นการพูดคุยต่างๆเนาะ ของที่นี่
ไปทำบุญร้อยวันที่ซอยมาด้วยหนูก็โลก
จ้ะ ไม่ได้มาสักตั้งเลยวันนี้
ใครบอก ยังไม่ได้ยังไม่แจ้งพี่
ผัดกะเพรากินยัง
โอ้ยโทรศัพท์ไหน
ผัดกะเพรา ฮัลโหลจ้า จ้าอ๋อจอดข้างหน้าเหรอคะอยู่ตรงไหนจ๊ะ จ้าจ้า
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับ
จ้า จ้าจ้า
พี่ลินก็เตรียมตัวเดินทางกลับ
พี่มานาคะนี่นี่คันนี้
นะ ไอ
เอาของมาให้พี่พี่ยูทูบเบอร์
เอาเลี้ยวได้ไหมรถพี่รถพี่ รถพี่ทำไมอ่ะเอาถอยเอาเลย
ไม่ไม่คันนี้กำลังเข้ามาเนี่ยเขาจะเอาของให้พี่พี่ยูทูบเบอร์นะ
อ๋อ อ๋อเปล่านึกว่ารถพี่ขวางเลยใช่ไหมอะ
อ๋อโอเค
รถพี่กระบะ
รถกระบะคันดำอ๋อนี่เขาจะเข้าใช่ค่ะ
อ่ะ มีคนเอาของมาให้ครับ ยูทูบเบอร์นะฮะ
เพราะว่าเขาโทรมาถามตอนกลางวันกับหนูไงว่ายูทูบเบอร์อยู่กี่คนวันเนี้ย
อ๋อ
เขาจะเอาของมาให้ ตอนแรกเขาจะเอาพวกที่นอน แต่ว่าเห็นว่าเรามีที่นอนแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นให้
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
หลบมานี่เดี๋ยวโดนรถเหยียบ
อ่า มี สินค้า เอา เอาอะไร เอาของมาให้ เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เอากลับแล้วเหรอคะ อ๋อเดี๋ยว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 
นี่
มาช่วยยกของนะ ของยกฝั่งไหนคะ ยกฝั่งนี้ก็ได้
อ่ะจะช่วยยกของกัน
ค่ะ
เอาหมอนมาให้
สองอันนี้ของชมพู่
ชมพู่นะฮะครับผมโอ้มีของมาฝากเรา
มามาช่วยยกของชมพู่ อันนี้ของ ของพี่ พี่มานา
ครับผม
มานา
อ๋อมานามีแล้วมานามีแล้ว
ทุกทุกแอดเลย
อืม โอ
อ๋อ
้
อ๋อนี่คือถาดนี่คือของยูทูบเบอร์ทุกคนใช่ไหมฮะโอเค คนละชุดคนละชุดอ่ะ ขอบพระคุณมากๆครับนี่ฮะของพวกเรา
ไปนอน
ได้คนละถาด
ให้สบาย หกฟุตหกฟุตตอนแรกจะซื้อให้ท่าน
เออได้เออได้คนละช่อง
อันนี้เผื่อได้ใช้
นี่ครับทุกคนครับ ก็ขอบคุณในน้ำจิตใจของพี่เขานะครับ เอากาแฟเอา
วางแล้วนะ
นี่ให้มาเนาะเป็นส่วนตัว
เอาให้ครบเลยเพราะว่ามันจะนิ่งไม่ได้ อันนี้นะค่ะ
อาจอนนี่
ค่ะ พี่กองพี่มานา
กองพี่มานา
นี่ฮะได้แล้วได้แล้ว
ลุงนนท์
นี่
อ๋อพี่มานาได้แล้วเนาะ
ลุงนนท์พี่เด
ค่ะ
เอ่อตั้มสมประสงค์เป็นไงตั้ม
อันนี้
ครบไหมเหลืออีกคนหนึ่ง
กลาง ตรงกลางซันต้าและอีกอันนึงเอากระติกน้ำร้อนเอาไว้ที่ที่
อ่ะก็ขอขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของพี่เขาที่ เอามาให้พวกเรา
แต่อันนี้เอาให้ซานต้า หนูดูหน่อยนะ อันนี้ไม่มาแล้วเขียนปีใหม่แล้วมันมันเหลืออยู่มันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรนะลูกลองดูหน่อย
เป็น
คนละถาดคนละถาด นี่คือของยูทูบเบอร์น้ำจิตน้ำใจของพี่เขา ก็ดีครับจะได้ไม่ต้องนี่ฮะได้เอาไปใช้เนาะ
แบ่งผักกับ เอฟ ซี ด้วยค่ะอันนี้ที่
นะครับ
เอฟ ซี ก็มาฝากนะ
เราก็จะเอาไว้ใช้นะครับ เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ